สวัสดีค่ะ ดิฉันนงเยาว์งามฉวีค่ะ ผู้ประกอบการแฟรนไชส์ iMart สาขา หนึ่งหนึ่งเจ็ด อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ ถามว่าปรับตัวไหมก็ค่อนข้างปรับตัว เพราะเราเป็นชาวเกษตรนะทำเกษตรมาตั้งแต่เริ่มเลย เราก็เรียนจบแค่ป หก การทำในระบบของเครือข่ายบางทีมันจะมีพวกเทคโนโลยีมีคอมมีอะไรพวกนี้ด้วย เราก็ต้องมาทำมาค่อยๆเรียนรู้ โดยการที่ว่ามี upline เขาคอยสอนคอยแนะนำอยู่อะค่ะ เพราะว่าด้วยระบบของ เจ ซี คือใช้ของแล้วมีเงินกลับ เราต้องการลดต้นทุน เพราะว่ามันเป็นของที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิต แล้วเราใช้ของแล้วมันมีเงินกลับ เราก็คิดว่ามันดีกว่าเราไปซื้อที่อื่น ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะว่าบริษัทเหมือนมีแพลตฟอร์มมาให้เราทำ มีเหมือนมีแนวทางให้เราเดินตามอะค่ะ ตอนนี้มันมีหลายอย่างอยู่ มีทั้งออนไลน์และออฟไลน์ แต่ว่าคนที่ทำเนี่ยในระบบเป็นออฟไลน์กันซะเยอะ แต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีออนไลน์เข้ามาช่วย ก็ทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ ในในระบบของ เจ ซี อะค่ะ มันมีแนวทางให้ให้เราเดินไปอะค่ะ มันเหมือนเราทำข้อสอบแล้วมีคำตอบมาให้เราเสร็จอะ คือเราไม่ต้องคิดเองอะก็เรียนได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีทั้งเหมือนที่บอกว่ามันมีออนไลน์และออฟไลน์ เด็กสมัยใหม่นี่ก็จะเก่งและถนัดทางด้านออนไลน์กันเยอะ เป็นเป็นร้านที่สร้างความสัมพันธ์ให้กับเราได้ เพราะว่าคนที่เข้ามาในเข้ามาในร้านเราเนี่ย เราจะเหมือนว่ามีสายสัมพันธ์ให้ให้กันโดยการแนะนำหรืออะไรของสินค้าเนี่ย เหมือนว่าไม่จำเป็นว่าเออถ้าเป็นร้านค้าข้างนอก คุณเข้ามาคุณอยากคุณอยากได้อะไร คุณก็ซื้อไปตามใจคุณ แต่ถ้าในร้านของ เจ ซี เนี่ยเราเข้ามาในร้านของเรา ถ้าลูกค้าเข้ามาปุ๊บ เราก็จะบอกว่าสวัสดีค่ะ ลูกค้าต้องการอะไรคะเนี่ย แล้วเราตรงนี้เราทำเกษตร เราจะมีคำตอบให้กับลูกค้าได้ว่า บางทีลูกค้าต้องการถามเราว่า อันนี้ใช้ยังไง ปุ๋ยใช้ยังไง ยาใช้ยังไง อะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็จะแนะนำให้กับลูกค้าได้ค่ะ มันก็จะเป็นความประทับใจของลูกค้าที่เขาเข้ามาในร้าน ถ้าคนคิดจะทำต้องทำแล้วทำให้จริง ถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเราทำแล้วหยุดหยุด มันจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ แต่ระบบของ เจ ซี เขาเหมือนว่าเขาวางความสำเร็จไว้ให้กับเราแล้ว ถ้าเราทำต่อไปเนี่ย เราจะมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง มา มาเสริมให้กับตัวเราได้อะค่ะ